ไม่เห็นได้แจ้งอะไรเลยครับเห็นโทรเข้ามานะครับ
ก็คือมีสายอัตโนมัติครับติดต่อผมไปเนาะ
ครับไอ้ที่นั่นที่ไหนครับพี่
ตรงนี้คือด่านศุลกากรครับท่าเรือแหลมฉบังครับ
ท่าเรือแหลมฉบังผมเรียนสายใครอยู่ครับ
ผมนะครับผมนายนเรศวรครับลานวาลีครับ
ณเรศวรนามสกุลเลยนะครับ
ลานวาลีครับ
จานวาลีครับผม เห็นโทรหาผมอะครับมีอะไรเอ่ย
ครับ ตรงนี้น่าเป็นการแจ้งนะครับว่าเอกสารไม่สามารถทำการจัดส่งออกไปได้หรือนะครับหรือว่าเป็นเอกสารมีปัญหาเนาะ
ครับ
ครับ
แล้วผมต้องทำยังไงครับ
ครับไม่ทราบว่ามีหมายเลขทำรายการไหมครับ
เลขอะไรครับพี่
หมายเลขทำรายการครับ
หมายถึงเลขอะไรครับ
ก็คือหมายเลขนะครับที่ทำการยื่นเอกสารหรือว่าหมายเลขทำการขอนะครับ
อ๋อ
จัดส่งออกไปเนาะ
ไม่มีเลยครับไม่มีเลยครับเพราะว่าไม่เคยฝากเงินเลยครับ
ครับไม่ทราบว่าผมเรียนสายกับคุณอะไรครับ
เอกพงศ์ครับ
เอกพงศ์นามสกุลครับ
คงจะรวยครับ
คงจะรวย
ครับผม
ครับอย่าทวนใช่ไหมอย่าผวนใช่ไหมครับ
อะไรนะฮะ
อย่าผวนกลับใช่ไหมครับ
คืออะไรครับอย่าผลกลับ
เปล่าครับ
อย่างนี้ต้องทำยังไงครับพี่
ตรงนี้ต้องสอบถามนะครับว่าคุณจะเป็นคนนะครับมาทำการยื่นเอกสารหรือเปล่าครับหรือว่าไม่เคยยื่นเลย
ไม่เคยยื่นไปไหนนะครับ
ไม่เคยยื่นไปไหนใช่ไหมครับ
ครับผม
ครับส่วนตรงนี้น่าจะเป็นการแจ้งนะครับกับบุคคลผิดคนนะครับ
เหรอครับ
ครับ
อืมครับผม นี่คุณเป็นนี่คุณทำอย่างนี้มานานหรือยังถามก่อน
ครับ ทำอะไรครับ
เนี่ยที่คุณโทรหาคนอื่นเนี่ย
นี้เพิ่ง
คุณ
ผมเพิ่งเข้าทำงานด่านศุลกากรได้ไม่นานครับ
ครับ ไม่หรอกเพราะว่าที่คุณพูดมาเนี่ยคือผมยังไม่เคยยื่นเอกสารอะไรเลยนะจะไปยื่นอะไรที่ไหนเอ่ย มั่ว
ไม่ที่ผมบอกแค่คุณใจเย็น
มั่ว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 หรือเปล่าครับเอกสารยังไงครับและอีกอย่างหนึ่งนะครับ
ครับ มั่วมั่วมั่วเนี่ยครับ
เบอร์โทรนี้นะครับไม่เคยให้ใครนะครับคุณจะเป็นเจ้าหน้าที่เหรอครับเดี๋ยวผมจะได้ตรวจสอบให้
มั่วอย่างเงี้ยครับ
นะครับ
ใช่ครับตรวจสอบเลยครับ
ครับที่คุณโทรมาคุณ
ผมนายนเรศวรครับจาก
รู้หรือเปล่าว่าใครอ่ะ
อะไรนะครับ
คุณรู้หรือเปล่าว่าคุณอยู่คุยอยู่กับใครครับ
ผมไม่ทราบครับ
ไม่ทราบ
ก็ผมทราบคนครับ
ก็หาข้อมูลดีๆนะครับไม่ใช่เป็นเอกสารที่ว่าไปมั่วกับคนอื่นอย่างนี้นะครับคนอื่นเขาเดือดร้อนนะครับ
ต้องขออภัยด้วยนะครับ
ครับอย่าทำอย่างนี้กับคนอื่นอีกนะครับ
ได้ครับผมจะเป็นเด็กดีแล้วครับ
อืมเป็นเด็กดีไปเลยครับมันไม่ต้องโทรหาคนอื่นนะครับถ้าดื้อเอาไม้ฟาดเลยนะฮะ
ไม่โทรแล้วครับ
อ่าโอเคนะ
อะไรนะครับ
ถ้าดื้อไม้ฟาดเลยนะฮะอ่า
จะเป็นอะไรนะครับ